อันยองค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเรื่องคลับเฮาส์โทซิก ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะคะทุกคน ก็อ่านๆ ไปนะ แต่เรื่องนั้นไม่ใช่ประเด็นค่ะ ประเด็นคือเขาเหยียดคนอีสาน ซึ่งฉันก็เป็นคนอีสานไง จะไม่ออกมาพูดก็ไม่ได้ ก็คือมันเป็นอีหยังเกาะ คนอีสานมันเฮ็ดหยังผิดเกาะ แล้วอันที่เว้าว่าเห็นคนอีสานกิน KFC เสียงดังจ๊อบแจ๊บเลยบ่อยากเข้าไปกินนำ มันบ่เกี่ยวดอกค่ะ มึงหาบ่มีตังค์สิแตก บ่มีตังค์กะเว้า บ่ต้องอ้าง การที่ด่าคนอีสานเป็นวัฒนธรรมและเรื่องธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านแม่มึงติคะ มึงบ่ปกติค่ะ มึงบ่เต็ม เรื่องธรรมชาติว่าซาน คนปกติเขาไม่มาด่ามาเหยียดคนภาคอื่นหรอกค่ะ ถ้าเขามีมารยาทหั้น มึงหาบ่มี คนอีสานหน้าตาเหมือนผีเสื้อสมุทร มึงใส่เกิบแล้วกะย่างไปเบิ่งกระจกดู หน้ามึงเป็นจั่งใด มึงหล่อคักแท้บ่ หน้าคือแตดหมาบ้านกู ขอโทษที่มีคำหยาบนะคะ เพราะว่าเว้าแล้วมันสูนนะคะ แล้วที่บอกว่าจะเอาเงินให้คนอีสานอะ ไม่ต้องเอามาให้
ก็เจอเด็กมาปั่นอีกแล้วนะคะทุกคน ไม่คิดเลยว่าน้องจะเป็นคนแบบนี้ ก็คือนางทักมา พี่คะส่งของให้หนูยังคะ ก็คือหนูโอนเงินให้พี่แล้ว จะเป็น 2 อาทิตย์แล้วพี่ยังไม่ส่งของให้หนูเลย ไอ้กูก็งงไปสักพัก ส่งของอะไรวะ เพิ่งทักมา แล้วก็บอกว่า ไหนคะ ในสลิปคะ ไหนบอกว่าโอนเงินมาแล้ว สลิปอะไรคะพี่ นานขนาดนั้นหนูก็ต้องลบออกแล้วป่ะ กูก็คิดในใจแล้วว่า ต้องมาปั่นแน่เลย ต้องมาปั่นกูแน่เลย สรุปนางก็มาปั่น ไอ้เราก็บอกว่า ถ้าไม่มีสลิปการโอน พี่ก็ไม่ส่งของให้ค่ะ น้องก็บอกว่ายังไงรู้ไหม น้องก็บอกว่า โอ๊ย อีนี่ขี้โกงจังเลย อุตส่าห์กูโอนเงินไปแล้วไม่ส่งของให้กูเลยว่าซาน ไอ้กูก็โทรไปเลยว่า โทรไปปุ๊บตัดสาย โทรไปปุ๊บตัดสาย ไอ้เราบอกว่าทำไมไม่รับสายคะ จะได้คุยกันดีๆ ค่ะว่าน้องโอนหรือยัง แล้วทีนี้เราบอกว่า ถ้าหนูยังไม่ยอมรับพี่แจ้งความนะคะ สรุปนางก็ยอมรับ พี่คะ หนูขอโทษค่ะ พอดีว่าหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆ นะคะ หนูแค่มาปั่นเล่นๆ นะพี่ พี่อย่าเอาเรื่องหนูเลยนะคะ กูว่าแล้ว กูว่าแล้วอย่าหาทำ จะบอกจะมาล่อให้กูส่งของให้ กูไม่ได้โง่นะ กูไม่ใช่หัวหน้าประเทศนะ กูไม่ได้โง่ขนาดนั้นเด้อ ก็ควรรู้นะคะ เพราะว่าเงินในบัญชีกูยังไม่มีถึงเงินที่มึงโอนมาเลย น้องเขาบอกว่าน้องเขาโอนมาเป็นพันแล้ว กูยังไม่มีเงินในบัญชีพอพันเลย มึงจะโอนมาอะไรล่ะ งงมาก ก็คือแบบ ก็งงไปสักพัก ก็สรุปนางก็ยอมรับนะคะ ก็คืออย่าไปหาทำกับคนอื่นเด้อ แบบนี้เด้อ มันบ่ดีเด้อ
<laughs>
วันนี้มีเรื่องปวดหัวมาเล่าให้ฟังอีกแล้วค่ะทุกคน เรื่องมันก็มีอยู่ว่าก็คือน้องคนหนึ่งทักมาพี่คะ หนูเอาเทป3-4ม้วนค่ะ มีลายอะไรบ้างคะ ส่งลายให้ดูหน่อยค่ะ ไอ้เราก็ส่งลายให้น้องดู พอส่งปุ๊บก็บอกว่าทำไมลายแบบนี้คะ หนูไม่ชอบค่ะ พี่ซื้อลายอื่นมาให้หนู พี่ซื้อลายอื่นมาขายได้ไหมคะ หนูไม่ชอบค่ะ ไอ้เราก็บอกว่าถ้าไม่ชอบก็เชิญร้านอื่นนะคะ เพราะว่าร้านเฟิร์นก็มีแต่ลายแบบนี้ นางยังมาด่ากูอีกจ้าว่าแม่ค้าปากหมามากร้านเนี้ยไม่อยากซื้อหรอกวะซานฉันก็อยากบอกเลยนะคะ ว่าฉันก็ไม่ได้อยากขายให้เธอหรอกลูกค้าฉันมีอีกเป็นร้อยเป็นล้านคนเชื่อฉันไม่แคร์คนอย่างเธอหรอก
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ก็คือมีน้องคนนึงทักมา พี่คะ เทปม้วนเท่าไหร่คะ ไอเราก็บอกน้องไปดีๆ น้องก็บอกว่า แพงจังคะ ร้านอื่นอะถูกกว่าอีก ม้วนละ 49เฟิร์นก็ว่ามันถูกแล้วนะ แล้วก็ค่าส่งแค่ 11 บาท ทุกคนว่ามันยังไงอะโปรค่าส่ง 11 บาทเนี่ย แล้วก็เทป 49 บาทเนี่ย มันไม่ถึงร้อยเลย แล้วมาบอกว่าแพงคืออะไรก่อนเฟิร์นก็ลดได้แล้วนะ ขนาดค่าส่งยังไม่ได้แล้ว ค่ากล่องก็ปาไปจะ 10 บาทแล้ว เทปม้วนละ 49 เฟิร์นไปรับมาม้วนละ 40 บาท มาขายม้วนละ 49 กำไร 9 บาทเอง ให้ฉันเถอะกำไร 9 บาทเอง เรียกว่าไม่ได้กำไรเลยก็ว่าด้วยซ้ำ เพราะค่าส่งแค่ 11 บาท อีก 9 บาทแม่ค้าก็ออกให้ ยังบอกว่าแพงอีก
สติก่อนนะคะ คนเราควรมีสติในการใช้ชีวิตก่อนเนาะ อยู่ดีๆ ก็มีน้องคนหนึ่งทักมาด่าผู้เป็นสิบสิบข้อความเลยนะครับ ผู้ก็ตอบน้องกลับไปว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า แล้วน้องก็บอกไม่เห็นตอบดีเหมือนในคลิปเลยอะไม่เห็นพูดดีเหมือนในคลิปเลยอะขอโทษนะครับ ลูกค้าคนไหนดีมาผู้ก็ตอบดีกลับตลอด แต่คือคุณเป็นอะไรมากหรือเปล่า อยู่ดีๆทักมาด่าแล้วจะให้เราพูดดี แม่ค้าก็มีหัวใจครับ ใครทำแบบไหนมาก็ควรได้รับแบบนั้น เพราะงั้นจะทำอะไรมีสติให้มากๆก่อนนะ ไม่ได้อยากจะว่าเลยเห็นว่าเป็นเด็กแต่ก็
ก๊อกก๊อกก๊อกมาลงคลิปอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าบ้านนี้เป็นของใครเหมือนกันนะคะ แต่รู้แค่ว่าบราวนี่ทั้งหมด 50 ชิ้นนะคะ แล้วก็เขามีเรื่องมาถามทุกคนนะคะ ซึ่งตอนนี้ออเดอร์เขาเยอะมากๆ แล้วก็มีลูกค้าหลายๆคนนะคะ อยากให้ถ่ายลง TikTok ให้ คือเขาก็กลัวว่าถ้ามัวแต่ถ่ายคลิปอะก็กลัวไปส่งของไม่ทันนะคะ เลยอยากจะมาให้ทุกคนโหวตว่าจะให้เขาถ่ายคลิปให้ทุกออเดอร์เหมือนเดิมหรือว่าจะให้เขาสุ่มถ่าย ทุกคนอยากให้เขาถ่ายแบบไหนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวเขาจะทำตามนะคะ ถ้าใครอยากให้ถ่ายทุกออเดอร์เหมือนเดิม ให้กด1นะคะ แต่ถ้าใครอยากให้สุ่มถ่ายให้กด 2 เดี๋ยวจะมาดูกันว่าอันไหนเยอะกว่ากัน แล้วเขาก็จะทำตามนะคะ
ล่าสุดเรื่องก็มีอยู่ว่า มีน้องคนหนึ่งได้ทักมา พี่คะสครับทำไมใช้แล้วไม่เห็นขาวเลยหนึ่งซองก็ไม่เห็นผลต่อขายหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสั่งตอนไหนคะ ไม่มีประวัติแชทการสั่งของนะคะ หนูเคยสั่งกับพี่ค่ะ หนูจำได้แต่ว่าหนูลบแชทไป คือแบบเราเช็คดูแล้วคือ น้องเพิ่งจะเพิ่มเพื่อนทักเรามา ไม่ทราบว่าตัวเองจำผิดคนไหมคะ จุดๆๆอ่านแล้วเงียบผ่านไปสักพักพี่คะขอโทษด้วยนะคะ หนูจำผิดคนจริง ๆ ค่ะพี่ดอกกูว่าแล้วต้องจำผิดคน ก็คือไม่ว่าจะใช้สินค้าของแบรนด์ไหนนะคะ ของมันก็ต้องใช้ต่อเนื่องจ้า ถ้าใช้แล้วขาวเลยเหมือนผีจูออนคงดีสิขำๆนะทุกคนอ้อยเอียงวะ
มาแพ็คของกันดีกว่าค่ะ วันนี้ลูกค้าผ่อนไปใช้ไปเครดิตผ่านรุ่น iPhone 7 Plus เลยนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าร้านรับผ่อนแค่ iPhone รุ่นใหม่ๆนะคะ จะบอกว่ารุ่นเก่าก็มีนะคะ แต่จะเป็นพวกประกันร้านเลย ซึ่งถ้าให้พูดตามตรงร้านก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะปัญหาจะตามมาค่อนข้างมาก เหมาะสำหรับคนที่งบน้อยจริงๆค่ะ ตอนแรกร้านก็ไม่ได้รับผ่อนรุ่นแบบนี้แล้วนะคะ แต่ว่ามีลูกค้าถามมาเยอะมาก ร้านก็จัดให้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากผ่อนจริง ๆ แต่ถึงจะมีปัญหายังไงนะคะ ร้านก็คือบริการแทบให้ทุกอย่างเลยค่ะส่งเคลมฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ประกัน 1 ปีเหมือนศูนย์ไปเลยค่ะ จะเอามาให้ลูกค้าผ่อนทั้งทีก็ต้องจัดแบบดีๆไปเลยค่ะ แต่เอาจริงๆที่เราบอกว่ามีปัญหาค่อนข้างมาก แล้วเรากลับมาดูอีกทีหนึ่งร้านก็แทบไม่มีคนส่งมาเคลมเลยนะคะ ก็ไม่ได้อยากจะอวยหรอกแต่ร้านจะบอกว่าร้านใส่ใจในการเลือกบริษัทให้ลูกค้ามากๆเลยนะ ต้องมีปัญหาน้อยมากที่สุด พักชมโฆษณาสักครู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยใครสนใจจะเปิดผ่อนกับทางร้าน เปิดผ่อนแค่ 100 บาทก็ได้ลดค่าเครื่องสูงสุดไปเลยนะคะ 1,000 บาท โปรใกล้จะหมดเขตแล้วนะคะ จ่ายน้อยแต่ได้ลดเยอะมากคุ้มสุดๆส่องรีวิวได้ที่หน้า IG
พี่คะหนูโอนแล้วนะ แต่หนูขออย่างหนึ่งได้ไหม พี่ทำให้หนูได้ไหมคะ รบกวนอะเขียนหน้ากล่องว่ากิจกรรมแจกฟรีได้ไหมคะพี่ หนูสั่งออนไลน์บ่อยมาก สั่งจนแม่ด่าหนู แต่ถ้ารอบนี้กล่องใหญ่ด้วย ถ้ารับของไปแม่หนูเห็นนะ แม่หนูด่าหนูหัวกระเจิงแน่พี่ หนูรบกวนพี่ด้วยนะคะ หนูไม่อยากโดนแม่ด่าอีกแล้ว ด่าทีหนึ่งข้างบ้านได้ยินหมดเลยพี่หนูอายเขาว่าซ่านโอ้น่ารักว่ะ
วันนี้โนพามาแพ็คของอีกแล้วนะคะ จะบอกว่านี่เป็นรุ่นที่โนอยากได้ที่สุดตั้งแต่โนแพ็คของให้ลูกค้ามาแล้วค่ะ นั่นก็คือน้อง iPhone XR นั่นเองค่ะ เห็นแล้วมีแบบอิจฉาตาร้อนสุดๆ อยากได้เองเวอร์ ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่านะ แต่สำหรับโนก็คือกล้อง iPhone XR ก็คือยืนหนึ่งที่สุดใน Apple เลยอะรุ่นใหม่ๆออกมาสีอาจจะติดเหลืองนิดนึง แต่ว่าน้อง XR เนี่ยคือสีสวยมาก ถ้าพูดถึงสรรพคุณอีกนิดนึงจะซื้อมาใช้เองแล้วนะคะ แค่กล้องสวยก็คงจะมากเกินพอแล้ว ลูกค้าคนนี้นะคะ ก็ผ่อนเป็นน้อง XR เลยค่ะ ส่งยอดดีนะคะ ยอดเหลือเป็นหมื่นๆก็ได้ของไปใช้แบบนี้เลยค่ะ เราก็จะมาใส่ของแถมแบบไม่คิดชีวิตกันนะคะ บอกเลย แต่ละอย่างคือจุกมากอะแดปเตอร์หูฟังที่ศูนย์ไม่แถมแต่ร้านแถมนะคะ แถมเคสแถมฟิล์มแถมทุกอย่างถึงบ้านพร้อมใช้งานแน่นอนค่ะไม่คุ้มตรงไหนเอาปากกามาวง แล้วตอนนี้นะคะร้านก็มีจัดโปร 11 11 ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ไปสอยต้องรีบไปตามเราเด้อเปิดผ่อนแค่ 300 บาทก็ได้ลดค่าเครื่องไปเลยนะคะ 1,000 บาทคุ้มสุดๆ หลายคนจะคิดว่าเฮ้ยเนี่ยขายฝันหรือเปล่าอยากจะให้ลองมาผ่อนเองนะคะ จะได้รู้เลยว่ามันไม่ได้ขายฝันเลยค่ะ ทุกอย่างมันคือเรื่องจริง ให้ลูกค้าจริง ๆ ทั้งหมดนั่นแหละค่ะ
เวลาเขาโทรมาก็โอนให้เขาตลอด คือไม่มีขัด แม้แต่ครั้งเดียว
พี่รักของพี่
ก็คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะเขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ
มันจุกตรงนี้แหละ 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 มันจุกตรงนี้แหละตัวภาพสุดท้าย
ครับ
มีเรื่องจะเล่าให้ฟังคือว่าเมื่อวานผมไปร้านข้าวเว้ยตั้งใจซื้อผัดกะเพราบวกกับไข่ดาวแล้วก็สั่งกลับบ้าน
อ่าฮะ เอาอิ่มเลยอะ
ซื้อเสร็จรีบขับรถกลับมันดึกแล้วครับเลยไม่อยากอยู่นาน พอผมกลับมาถึงบ้านถึงกับอุทานนี่มันอะไรวะ คิดดูดิพี่
ทำไมอ่ะ
เปิดกล่องมาไม่เจออะไรเลย
อ่าฮะ เอา
เจอแต่ข้าวเปล่าอ่ะกะเพราไข่ดาวหาย
โอ้โห เฮ้ยเป็นไปได้อะ
แบบนี้มันโกงกันชัดๆเลยอ่ะ
เออใช่ใช่
ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะเดี๋ยวต้องกลับไปต่อว่าซะหน่อยแล้วคุณป้า
ถูก เอาให้หนักเลย
เลยถามป้าว่าจะโกงหรือไงป้าถามโกงอะไรบอกไปว่า
窓を開けて小さくつぶやいた How are you? 誰もいない部屋で一人 Morning 朝が来たよ。土砂降りの朝が Tick tock 私のネジを誰か巻いて。昔のアニメ。
ล่าสุดแทบจะไม่ใช่แม่ค้าขายเขายลิปแล้ว ล่าสุดจะเป็นแม่ค้าขายกล่องพัสดุแล้วจ้า มีน้องคนหนึ่งทักมาสั่งกล่องพัสดุนะคะ ไป 20 ใบจุกๆเลย ของแถมก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ของแถมก็จะไม่ได้ให้เยอะมากนะ ปิดกล่องกันเลยค่ะ
คือเรื่องมีอยู่ว่ามีน้องคนหนึ่งนะคะ ทักมาสั่งของ พูดเรื่องน้องคนนี้คือแบบปวดประสาทมากพารา10กระปุกก็เอาไม่อยู่ไปเลยค่ะ น้องมาสั่งเป็นกล่องพัสดุสั่งแบบของปกติทั่วไป แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นค่ะทุกคน มันอยู่ตรงที่พอน้องโอนเงินมาแล้วปุ๊บน้องเร่งให้ลง TikTok ทุกๆ 5 นาที ทุก ๆ จังหวะทุก ๆ ชีวิต ทุก ๆก้าวไอ้เราก็บอกไปด้วยน้ำเสียงดีๆว่า น้องคะพี่ไม่ได้รับลง TikTok แล้วนะคะ เข้าใจพี่ด้วยนะ พอดีเมมโทรศัพท์พี่จะเต็มอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้น้องก็บอกว่าทำไมครับ ลงให้ผมแค่นี้ไม่ได้เหรอครับ ถ้าไม่ลงให้ผมอ่ะผมจะแจ้งความงั้นพี่เงินคืนมาด้วยครับ ไอ้เราก็แบบมันได้หรอแกตำรวจเข้ารับแจ้งด้วยฉันก็แบบเออฉันต้องกลัวใช่ไหมแกฉันจะร้องไห้แล้วลูกค้าลูกคนนี้